สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 19 ธันวานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู อะไรเนาะเรียกว่า ข้างล่างนะ เป็นโรงจอดรถหรู ข้างบนเป็นที่เพาะเลี้ยงต้นไม้ราคาแพงอ่ะมาดูหน่อยนะครับว่าข้างล่างเนี่ยออกแบบไว้ยังไงนะครับ คือเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ต้องการให้โดนแดดโดนฝนแต่ไว้ให้มันทึบดังนั้นก็เลยใช้นี่นะครับอิฐ ช่องลมนะ ทีนี้พอทาสีออกมาเนี่ยสีข้างหลัง background มามันดูสวยนะดูสวยมากเลยนะครับนี่เป็นอิฐช่องลมนะ เป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูนี่นะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะนี่แต่ว่าออกมาอย่างเงี้ยสีออกมาสวยนะสวยเลยสวยเลยแล้วก็ไม่ทึบนะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยค่อนข้างออกแบบ ให้มันสูงนะประมาณ4.2 เกือบ 4.5 เมตรนะถึงข้างบนนะเนี่ยนะครับสูงโปร่งเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จดีนะเหลืออีกประมาณสัก 3% แต่เจ้าของบ้านบอกเคลียร์กันเดี๋ยวจะจัดงานเลี้ยงละอันนี้องค์ประกอบเพิ่มเติมนะครับเป็นบันไดเหล็กนะบันไดเหล็ก อันนี้ mix and match นะครับอันนี้ไปซื้อสำเร็จรูปมาแล้วมาดีไซน์ให้มันได้โครง ทำแบบนี้นะโครงนี้เจ้าของบ้านว่าโอ้ผมถูกใจนะตอนนี้ก็ดีไซน์ให้มันแบบรับกันแบบนี้นะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ต้องทาสีใหม่อีกรอบนึงนะครับเพราะสีมันเก่าแล้วนะส่วนตรงนี้ก็ดีไซน์ให้มันเป็น frame รับกันนะนี่นะครับ frame รับกันนะครับรับกันตรงนี้นี่ รับกันขึ้นมานี่จะไปนู่นเลยนะก็ออกแบบเป็นแบบนั้นนะ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับปึ๊บออกมาดี นะครับตรงนี้เราก็ mix and match เหมือนกันนะก็ให้มันขึ้นไป นะครับแต่ทีนี้แหมมาพลาดนิดเดียวนะครับตรงนี้สูงกว่าเพื่อนนิดนึงเพราะอะไรเพราะตรงนี้ทำขึ้นมาทีหลังนะโอ้โหคำนวณไม่ถูกนะครับทีนี้ข้างบนก็ ให้น้ำมันเทไปฝั่งนี้นะครับเอาละเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เขาจะเพาะเลี้ยงต้นไม้นะครับเอาไว้บนนี้นะครับแล้วนี้เจ้าของบ้านก็ต้องการแบบนี้นะครับ ให้มันเป็น เอียงเอียงนะตรงนี้ก็หล่อขึ้นมาเวลาน้ำขังอะไรก็ความชื้นจะได้ไม่ขึ้นแล้วไม่เป็นสนิมนะครับข้างบนก็จะเป็นแบบนี้แหละไม่มีหลังคาแล้วแต่ว่าเป็นพลาสติกใสหรือว่าสแลนนะทำให้มันแบบแดดมันเข้ามาได้ประมาณสัก 60-70% นะแล้วก็ตรงนี้ก็ได้ วางต้นไม้นะวางต้นไม้ นะครับวางต้นไม้นะครับ ต้นไม้อะไรอะต้นไม้นู่นที่เรือนเพาะนู่นนะครับก็ส่วนหนึ่งเขาจะมาปลูกที่นี่นะครับ ดูไปอีกทีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะดูเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สูงประมาณ 90 เซนนะ90 เซน นะครับเอาระดับเอวพอดีนะ ตรงนี้ก็ไว้30นะเด็กมุดไปไม่ได้นะเพราะว่าลูกเจ้าของบ้านเขาเป็นเด็กเล็กๆอยู่มุดไปไม่ได้นะครับก็ ปึ๊บ ส่วนบันไดก็ดีไซน์แบบนี้นะครับลองดูนะครับ ดีไซน์แบบนี้ นี่นะครับลงไปแบบนี้เลย วนลงไปนู่นเลยนะครับนี่ลงไปนี้ ตรงนี้ก็เอาไว้แขวนอะไรก็แล้วแต่ต้นไม้นะครับลงไปก็ วนออกไปทางนี้นะครับ นี่เป็นการ mix and match นะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาดูนี้ทีนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เสร็จเกือบสมบูรณ์แล้วแต่ก็มีแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะอีกสัก 3% นะครับก็จะแล้วเสร็จดีเดี๋ยวผมลงพาไปดูอีกรอบนึงนะลงไปข้างล่างนะครับ แต่ก่อนลงข้างล่างดูนี้ก่อนแหมมันก็ ดูสวยงามดีนะนี่คือกระเบื้องนะครับ เอาละลงไปดูกัน อีกรอบนึง เดี๋ยวจะอธิบายไปนะครับอันนี้เมตรหนึ่งนะเมตรหนึ่งแล้วก็อันนี้25นะครับ อันนี้25นะครับเป็นสำเร็จเลยซื้อมาเลย นะครับ นี่ชานพัก ก็ออกแบบให้มันสอดคล้องกันกับ เฟรมนี่นะครับมันสอดคล้องกับเฟรมแล้วก็ให้มัน match กับตัววัสดุที่เราซื้อมานะครับ อย่างเงี้ยนะ25นะครับ25แต่ว่าถ้ารวมเฟรมนี้ด้วยนะก็จะเป็น30นะรวมเฟรมนี้ด้วยนะแต่จริงเราซื้อมาแค่นี้แหละครับเอาละ นะลงไปเดินปุ๊บแหมตรงนี้ก็ดีนะแต่ตรงนี้ <laughs> แปต้องปรับพื้นนะแต่ว่าเขา <laughs> มีงบเอาแค่ตรงนี้ก่อนส่วนนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในโอกาสต่อไปนะค่อยมาทำนะครับ นี่ก็จอดรถได้แล้วนะนี่อันนี้จอดได้แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดงานเลี้ยง คริสต์มาสก่อน แล้วที่เหลือค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกที ครับทีนี้มองรวมๆก็ จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ดูก็ เจ้าของบ้านก็พอใจระดับหนึ่งนะแต่จุดเล็กน้อยต้องมาแก้ไข ดูแล้วก็ได้รถหรูได้เพาะเลี้ยงต้นไม้ราคาแพงนะครับก็จะประมาณนี้แต่มีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องมาเก็บอีกทีนะครับ